วิชาศิลปะดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทเพลงในท้องถิ่น
เรียนจะต้องสามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่างเสียงร้องและเสียงเครื่องดนตรีในเพลงท้องถิ่นได้นะคะโดยใช้คำศัพท์ง่ายๆนะคะ มาดูคำถามจุดประกายความคิด เครื่องดนตรีพื้นเมืองอะไรบ้างที่นักเรียนสามารถพบเห็นได้บ่อยที่สุด นึกออกไหมเอ่ย ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายของคำว่าดนตรีพื้นเมืองไปพร้อมๆกัน ลักษณะของเพลงพื้นเมืองนะคะ หรือว่าดนตรีพื้นเมืองเนี่ย เรามาดูความหมายของแต่ละคำกันก่อนเนาะ เพลงพื้นเมืองหมายถึง เพลงก็คือบทเพลงหรือการขับร้องนะคะ ที่คนในท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยคิดค้นขึ้น เพื่อใช้สำหรับร้องเล่นกันนะคะ ในงานเทศกาลต่างๆ หรือว่าร้องเล่นนะคะ ในขณะที่ว่างจากการทำงานหลังจากทำงานเสร็จนะ ซึ่งแต่ละท้องถิ่นนะคะ ก็จะมีเนื้อหาแล้วก็มีลักษณะการขับร้องที่แตกต่างกันออกไป คำว่าท้องถิ่นคืออะไรคำว่าท้องถิ่นก็คือ ภูมิภาคต่างๆนะคะของแต่ละภูมิภาคในประเทศไทยของเรา เช่น ใครมาจากภาคเหนือก็เป็นท้องถิ่นทางภาคเหนือนะคะ ภาคอีสานก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ นั่นก็คือความหมายของคำว่าท้องถิ่นนะคะ โดยท้องถิ่นของประเทศไทยก็จะแบ่งออกเป็น 4 ภาคด้วยกันก็คือภาคเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้นั่นเอง มาดูเมื่อกี้คือเพลงนะคะ เพลงคือการขับร้องเนาะ เมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้วนะคะ ดนตรีพื้นเมืองนะคะก็คือเครื่องดนตรีนะคะ โดยเกิดจากการรวมกลุ่มของชาวบ้านในท้องถิ่น ที่มีการสร้างสรรค์ประดิษฐ์เครื่องดนตรีขึ้นมา แล้วก็ใช้บรรเลงนะให้กับคนในท้องถิ่นได้บรรเลงออกมาเป็นเพลงพื้นเมืองนั่นเอง ซึ่งก็จะมีเอกลักษณ์ทางดนตรีที่แตกต่างกันไปนะคะ ตามแต่ละท้องถิ่น มาดูลักษณะของเพลงพื้นเมืองกันว่ามีอะไรบ้างเพลงพื้นเมืองนะคะ ก็แบ่งออกเป็น1มีสำนวนนะคะ หรือภาษานั่นเองที่เข้าใจได้ง่าย ฟังแล้วไม่งง ไม่ต้องแปลความหมายอีกทีนึงนะคะ แล้วก็มีวิธีการเล่นคำมีทำนองหลักเพียงแค่ทำนองเดียว ก็คือมีการร้องซ้ำวนไปวนมานะคะ ร้องซ้ำไปซ้ำมานะ มีทำนองหลัก เพียงแค่ทำนองเดียว 2. ลักษณะของเพลงจะเป็นลักษณะของการเกี้ยวพาราสี เกี้ยวพาราสีคืออะไร เกี้ยวพาราสีก็คือการ จีบกันนั่นเองนะคะ มีการหยอกเย้ากันนะคะร้อง จีบกันไปจีบกันมา หรืออาจจะเป็นการซักถามนะคะร้องเพลงซักถามโต้ตอบกัน ข้อ 3 ลักษณะที่ 3 ก็คือ ในเพลงนะคะจะมีการใช้ปฏิภาณไหวพริบในการร้องไม่ใช่ร้องไปเรื่อยๆนะ จะต้องมีการ ร้องถามมาเราต้องมีไหวพริบในการที่จะร้องตอบกลับไปให้เป็นเพลงด้วย ข้อ 4 นะคะ ลักษณะของเพลงคือ ใช้ร้องเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยนะคะ หรือสร้างความสนุกสนานหลังจากการทำงานนั่นเอง และข้อที่ 5 นะคะ ใช้ร้องประกอบการละเล่นนะในงานเทศกาลต่างๆ ของแต่ละท้องถิ่นนั่นเอง ต่อไป ลักษณะของดนตรีพื้นเมือง เมื่อกี้ลักษณะของบทเพลงนะ ต่อไปลักษณะของดนตรี ดนตรีหรือเครื่องดนตรี ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ ข้อ1ใช้เครื่องดนตรีของท้องถิ่นในการบรรเลง เครื่องดนตรีของแต่ละท้องถิ่นก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เช่น ภาคเหนือก็จะเป็นเครื่องดนตรีท้องถิ่นก็จะเป็นอะไร กลองสะบัดชัยใช่ไหมเป็นซึงนะคะ เครื่องดีด ถ้าเป็นภาคอีสานก็จะเป็นแคนนะ เป็นเครื่องดนตรีเฉพาะของแต่ละภาคนะคะ แคน โหวด โปงลาง เป็นต้นเนาะ ข้อ2 ลักษณะหรือทำนองของเพลงนะคะ ความช้าเร็วของเพลงก็จะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น เช่นภาคเหนือก็จะมีความเนิบช้านะคะ อ่อนช้อย ส่วนภาคกลาง ภาคอีสานก็จะเน้นที่ความสนุกสนานร่าเริงนะคะ ภาคใต้ก็จะเป็นความหนักแน่นนะในลักษณะของเพลงนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปนะตามแต่ละท้องถิ่น ข้อ3 บรรเลงโดยใช้เครื่องดนตรีน้อยชิ้น ต้องเป็นการละเล่นนะ เป็นการร้องเพลงและบรรเลงเพลงที่ใช้เครื่องดนตรีน้อยชิ้น เพราะว่าอะไร ไม่ต้องขนเครื่องดนตรีไปเยอะนะ เล่นที่ไหนก็ได้นะ อาจจะมีแค่แคน1ตัวก็ได้นะคะ ก็เล่นเป็นเพลงได้แล้วนะ ข้อ4 ลักษณะที่4ก็คือ เพลงเนี่ยจะต้องถูกสร้างขึ้นนะคะ ตามวิถีชีวิต และก็แน่นอนต้องใช้ภาษาเฉพาะของแต่ละท้องถิ่นนะคะ ถึงจะเรียกว่าลักษณะของดนตรีพื้นเมือง มาดูเพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองของไทยทั้ง4ภาคว่ามีอะไรบ้าง มาดูภาคเหนือ ภาคเหนือนะคะ บทเพลงและดนตรีของภาคเหนือเนี่ยจะมีลักษณะท่วงทำนองที่เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้ว อ่อนช้อย นุ่มนวลนะคะ แล้วก็บ่งบอกถึงวิถีชีวิตนะคะ แสดงออกถึงวิถีชีวิตของคนในภาคเหนือนะ ซึ่งมีลักษณะนิสัยที่อ่อนโยน มีน้ำใจนะคะ ก็เลยแสดงออกเป็นท่วงทำนองของดนตรีที่อ่อนช้อยและนุ่มนวลนะคะ ลักษณะของเพลงร้องพื้นเมืองภาคเหนือ เพลงร้องนะ ใช้สำหรับร้องเพลงนะคะ เพลงจ๋อย เพลงจ๋อยหรือเพลงจ้อยนะคะ แล้วแต่การออกเสียงนะ ภาษาถิ่นนะคะ จะใช้คำว่าช้อยนะ เพลงช้อย ซึ่งเพลงเนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่ยืดยาวนะคะ มีเนื้อหาเนื้อร้องมุ่งแสดงให้เห็นถึงความในใจหรือแสดงอารมณ์ต่างๆมากกว่า โดยในการร้องเนี่ยจะมีเครื่องดนตรีหรือไม่มีเครื่องดนตรีประกอบก็ได้ เพลงที่2นะคะ ลักษณะของเพลงซอ เพลงซอก็คือแบ่งออกเป็น 1 ซอเรื่อง ซอเรื่องคือการขับร้องนะคะ ดำเนินเนื้อเรื่องไปโดยมีท่วงทำนองต่างๆ ชวนให้ผู้ฟังเนี่ยติดตามนะคะ อาจจะเป็นการซอในเรื่องของชาดกนะคะ เกี่ยวกับปริศนาธรรม หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานนิทานพื้นบ้านนะ ที่แต่งขึ้นโดยเน้นความสนุกสนานเป็นสำคัญ ซอที่2ก็คือการร้องนะคะแบบเกี้ยวสาวคุณครูลืมบอกซอหมายถึงการขับร้องเนาะในภาคเหนือคำว่าซอหมายถึงการขับร้องนะคะซอเกี้ยวสาวก็คือร้องเพลงจีบสาวนั่นเองนะคะหรือซอผู้บ่าวนี่ร้องเพลงจีบผู้ชายเลย <laughs> เป็นการโต้ตอบระหว่างชายหญิงนะคะเพื่อเป็นการผูกสัมพันธ์ผูกรักนะเขามีชื่อเรียกโดยเฉพาะก็คือกลอนปฏิภาคนะคะปฏิภาคก็คือการใช้ ไหวพริบปฏิภาณไหวพริบในการที่จะโต้ตอบกันไปมานั่นเอง มาดูลักษณะของเครื่องดนตรีนะคะแล้วก็เสียงของเครื่องดนตรีที่ใช้ในบทเพลงกันบ้างภาคเหนือเครื่องดนตรีเด่นๆของเขาเลยก็คือซึงนะคะลักษณะจะเป็นในลักษณะของเครื่องดนตรีไทยประจำภาคเหนือนะคะลักษณะจะคล้ายๆกับพิณ ใช้วิธีการดีดนะคะในการเล่นมีสายอยู่2สาย เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีด มีเสียงที่กังวานไพเราะนะคะเสียงหวานเลยแหละนะ ต่อไปสล้อนะคะสล้อหน้าตาจะเหมือนกับซอของภาคกลางนะคะวิธีการเล่นก็คือ ใช้คันชักนะในการสีใช้คันชักตัวนี้ในการสีไปที่สายนะคะทำให้เกิดเสียงที่ไพเราะนุ่มนวลลักษณะคล้ายๆกับซออู้ของภาคกลาง ต่อไปนะคะกลองสะบัดชัยนี่ ของจริงนะคะ ใหญ่นะต้องใช้คนแบกหามนะนี่ต้องใช้1คนหามฝั่งนี้1คนนี่ แล้วก็หามอยู่ฝั่งนี้อีก1คนนะคะเป็นเครื่องดนตรีขนาดใหญ่นะคะต้องช่วยกันถือออกมาเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะคะลักษณะก็คือมีเสียงดังทุ้มให้ความรู้สึกตื่นเต้นฮึกเหิมสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ตีเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจก่อนที่จะไปออกรบนะหรือว่าทำศึกสงครามนะคะ ต่อไปปี่แน่ชื่อของเขานะคะคือปี่แน่เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะคะเสียงก็จะเน้นไปที่ความอ่อนหวานอีกแล้วนะใช้บรรเลงประกอบการแสดงฟ้อนเล็บ ของภาคเหนือเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเครื่องดนตรีของภาคเหนือก็จะเน้นไปที่ความอ่อนหวานกังวานไพเราะนะคะหรือไม่ก็มีกลองก็คือมาด้านความตื่นเต้นฮึกเหิมไปเลย ภาคต่อไปนะคะเป็นภาคกลาง ภาคกลางเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะชาวสวนชาวไร่บทเพลงที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทเพลงที่ใช้ร้องเล่นเพื่อคลายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็รวมถึงเป็นการถ่ายทอดชีวิต ของคนในภาคกลางที่รักความสนุกสนานนะบางเพลงก็ร้องเลยโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องดนตรี นะร้องเล่นกันได้เลยนะคะ มาดูตัวอย่างเพลงนะก็จะมีเพลงลำตัดนะคะเป็นเพลงที่ใช้เล่นตามงานหรือเทศกาลทั่วไปนะเป็นการร้องโต้ตอบกัน ให้เข้ากับเนื้อหางานนั้นๆนะคะที่ไปร้องเนาะเพลงเกี่ยวข้าวนี่ไม่ต้องใช้เครื่องดนตรีเลยลำตัดก็ไม่ต้องใช้เหมือนกันนะเป็นเพลงที่ใช้ร้องเพื่อให้เกิดความสนุกสนานนะหรืออีกชื่อนึงเขาเรียกว่าเพลงกำนั่นเอง มาดูลักษณะเครื่องดนตรีภาคกลางนะคะเครื่องดนตรีของภาคกลางนะจะเห็นได้ทั่วไปนะคะพบเห็นได้บ่อยอย่างของโรงเรียนเราก็มีใช่ไหมในห้องดนตรีไทยนะคะก็จะมีระนาดเอกนะเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีดำเนินทำนอง นะเป็นวิวัฒนาการมาจากกรับ กรับเป็น2ชิ้นเอามาตีกระทบกันให้เกิดเสียงใช่ไหมแต่อันนี้เขาจะมีการตกแต่ง ให้เกิดเป็นเสียงต่างๆได้นะคะระนาดเอกจะมีลักษณะเสียงที่แหลมสูง ต่อไปขลุ่ยเพียงอนะคะขลุ่ยเพียงอเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะโดยใช้นิ้วมือเนี่ยปิดตามรูที่อยู่ในเลาของขลุ่ยนะคะทำให้เกิดระดับเสียงต่างๆ ต่อไปซออู้ ซออู้ลักษณะจะคล้ายๆกับสล้อของภาคเหนือเมื่อสักครู่นะคะ ซออู้เป็นเครื่องดนตรีประเภทสีนะ มี2สาย เสียงที่ได้จะเป็นเสียงที่ทุ้มและนุ่มนวลนะ เป็นเสียงทุ้มนุ่มนวลนะคะ และเครื่องที่4นะคะ จะเข้ จะเข้นะ ไม่ใช่จระเข้นะ ซึ่งชื่อนี้ก็ได้มาเพราะว่าลักษณะของโครงสร้างของเครื่องดนตรีจะเข้จะมีลักษณะคล้ายๆกับจระเข้ที่กำลังนอนอยู่นั่นเอง เขาก็เลยเรียกว่าจะเข้เนาะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดนะคะ บรรเลงโดยการใช้ไม้ดีดนะที่มีลักษณะ กลมแล้วก็ปลายแหลมนะคะ ผูกเข้ากับนิ้วมือของเรา แล้วก็ใช้ดีดลงไปบนสายนะ จะเข้มีทั้งหมด3สายนะคะ เสียงที่ได้ก็จะเป็นเสียงที่กังวานไพเราะแล้วก็นุ่มนวล ต่อไปเป็นเพลงพื้นเมืองนะคะ ของภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเรานั่นเอง แน่นอนว่าภาคอีสานนะคะ จะเน้นจังหวะและทำนองที่สนุกสนานนะคะ สนุกสนานรื่นเริงนะคะ โดยแบ่งลักษณะของดนตรีออกเป็นกลุ่มวัฒนธรรม ก็คือแบ่งเป็น1กลุ่มอีสานเหนือนะคะ บทเพลงและดนตรีก็จะเป็นแนวหมอลำนี่น่าจะคุ้นเคยกันนะคะ แล้วก็กลุ่มอีสานใต้นะดนตรีก็จะเป็นประเภทของเขาเรียกว่าเพลงกันตรึมนะคะ แล้วก็กลุ่มอีสานเฉพาะเมืองโคราชนี่มีวัฒนธรรมเฉพาะของตัวเองเลยนะคะ โคราช เพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ บทเพลงและดนตรีก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของเขาเลยของกลุ่มโคราชเลย ซึ่งลักษณะในการร้องและการบรรเลงเนี่ยทั้ง3กลุ่มก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป มาดูแต่ละรูปแบบกันนะคะ หมอลำนะคะ เป็นบทเพลงของกลุ่มอีสานเหนือ โดยเป็นการร้องและเล่าเรื่อง เช่น อาจจะเป็นการเล่านิทาน หรือการเป็นการร้องโต้ตอบกันก็ได้นะคะ คำว่ารำ คำว่าลำคำนี้ก็คือการขับร้องนั่นเอง นักร้องนั่นเอง หมอลำก็คือผู้เชี่ยวชาญในด้านการร้องนะคะ เพลงโคราชนะคะ บทเพลงของโคราชคือเป็นเพลงของกลุ่มโคราชที่ใช้ในการเกี้ยวพาราสี เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้ว เกี้ยวพาราสีหมายความว่าอะไร การจีบกัน การโต้ตอบนะคะ การซักถามกันนะคะ ระหว่างชายหญิง แบ่งออกเป็น2กลุ่ม ลักษณะจะคล้ายๆกับลำตัดของภาคกลางนะ การร้องเพลงโคราชไม่ต้องใช้เครื่องดนตรีในการประกอบนะคะ สามารถร้องได้เลย และแบบที่3คือกันตรึมนะคะ เป็นบทเพลงของกลุ่มอีสานใต้ เป็นการร้องโต้ตอบกันโดยใช้ภาษาเขมร เนื่องจากว่ากลุ่มจังหวัดอีสานใต้เนี่ยจะอยู่ติดกับประเทศเขมรนะคะ ก็เลยมีการใช้ภาษาเขมรเข้ามาใช้ในการร้องเพลงนะคะ โดยนิยมเล่นในเทศกาลต่างๆ หรืองานทั่วไป มาดูในส่วนของเครื่องดนตรีกันบ้าง ของภาคอีสานนะคะ เครื่องดนตรีเด่นๆของเขาก็จะเป็นพิณนะ พิณเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีด มีเสียงกังวานสดใสนะคะ ใช้ได้ทั้งเพลงที่มีจังหวะอ่อนหวาน หรือเพลงเศร้าและสนุกสนานใช้ได้หมดเลยนะคะ ทุกรูปแบบเพลง แบบที่2คือแคนนะคะ แคนเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะคะ ลักษณะถือเป็นสัญลักษณ์ของภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะ พอพูดถึงภาคอีสานเครื่องดนตรีที่จะปรากฏขึ้นมาในความคิดของเราก็คือแคนนะ ซึ่งแคนเนี่ยจะมีหลายขนาดหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องดนตรีที่สามารถร้องแล้วก็ให้จังหวะในตัวเองได้ ต่อไปโปงลางนะโปงลางเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีลักษณะคล้ายๆกับระนาดของภาคกลางแต่แค่จับมาขึงให้เป็นแนวตั้งนะคะ ลักษณะเสียงจะมีลักษณะเสียงแหลมสูงไพเราะนะต่อมาก็มีการเพิ่ม ลูกโปงลางเนี่ยชิ้นไม้เนี่ยนะคะเพิ่มเข้าไปนะให้มีจำนวนและมีขนาดที่แตกต่างกันนะคะก่อให้เกิดเสียงที่ทุ้มและนุ่มนวลขึ้นนะ ต่อไปโหวดนะคะโหวดเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าอีกเช่นกันทำด้วยไม้ไผ่นะคะซึ่งเป็นต้นไม้ที่หาได้ทั่วไปในแถบภาคอีสานนะมีทั้งเสียงทุ้มและเสียงแหลมเวลาต้องการเป่าก็จะเอาคางนะคะจะหลดที่ นี่ตรงนี้สีดำตรงนี้นะคะแล้วก็เป่าเสียงเข้าไปแล้วก็หมุนๆนะคะเรียกว่าโหวดนะคะ ต่อไปนะคะภาคสุดท้ายแล้วภาคใต้นะคะ บทเพลงและดนตรีพื้นเมืองของภาคใต้นิยมนำมาใช้ในการละเล่นในเทศกาลต่างๆโดยเครื่องดนตรีส่วนใหญ่เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีเครื่องดนตรีส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีเพื่อสร้างความรู้สึกคึกคักเร้าใจนะคะโดยบทเพลงของภาคใต้ในการขับร้องเนี่ยเขาจะใช้ภาษาท้องถิ่นและภาษามาลายูเนื่องจากภาคใต้นะคะเป็นกลุ่มจังหวัดที่อยู่ติดกับประเทศมาเลเซียนั่นเอง ลักษณะของเพลงนะคะก็จะมีเพลงร้องเรือเพลงร้องเรือ ก็คือหรือที่เรียกว่าเพลงชาน้องนะคะในภาษาท้องถิ่นเป็นเพลงกล่อมเด็กนั่นเองของชาวภาคใต้นะคะใช้สำหรับร้องปลอบขวัญเด็กแล้วก็กล่อมให้เข้านอน ต่อไปเพลงบอกนะคะเพลงบอกตามชื่อเลยก็คือเอาไว้สำหรับบอกข่าวสื่อสารหรือบอกเหตุการณ์ต่างๆนะคะเรื่องราวต่างๆเป็นการเล่าเรื่องราวต่างๆนั่นเอง เพลงนานะคะเป็นเพลงที่ใช้ร้องเล่นในทุ่งนาตรงตัวเลยเห็นไหมใช้ร้องเล่นในทุ่งนานะคะยามที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จหรือว่าใช้เป็นการร้องโต้ตอบกันนะคะเพื่อสร้างความสนุกสนานนะคะคล้ายๆกับเพลงเกี่ยวข้าวของภาคกลาง มาดูเครื่องดนตรีกันบ้างภาคใต้นะคะ สังเกตว่าจะเป็นเน้นไปที่เครื่องตีนะคะโทนนะคะจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีโดยใช้หนังสัตว์นะคะหุ้มด้านหนึ่งวิธีการตีก็จะใช้มือตีนะคะ เสียงที่ได้นะคะจะเป็นเสียงที่ดังจ๋งและก็ดังทำนะแล้วแต่รูปแบบของการตีเนาะ ต่อไปเป็นเครื่องดนตรี ประเภทตีอีกเช่นกันนะเรียกว่าฆ้องคู่นะคะลักษณะเหมือนลูกฆ้อง2ลูกวางคู่กันนะคะโดยใบหนึ่งเนี่ยจะให้ฆ้องใบหนึ่งจะให้ลักษณะเสียงสูงส่วนอีกใบหนึ่งจะให้เสียงต่ำ นะเหมือนฆ้องวงของภาคกลางเลยนะแต่นี้มีแค่2ลูกนะคะ ต่อไปกลองชาตรีเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีอีกแล้วนะคะเช่นกันหรืออีกชื่อหนึ่งนะคะเรียกว่ากลองตุ๊ก ใช้ประกอบการแสดงโนราหรือว่าหนังตะลุง และปี่ในนะคะปี่ในเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าโดยทำจากวัสดุคือเป็นไม้เนื้อแข็งเจาะรูให้เป็นรูนะคะตรงกลางปี่เนี่ยจำนวน6รูใช้สำหรับเป่าดำเนินทำนอง ใช้ประกอบการแสดงโนราหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปี่โนรานั่นเอง ทีนี้มาดูสรุปนะคะประโยชน์ของเพลงพื้นเมืองกันบ้าง ประโยชน์ของเพลงพื้นเมืองก็คือ 1 แน่นอนเลยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ที่สำคัญของแต่ละท้องถิ่นที่จะต้องช่วยกันดำรงรักษาอนุรักษ์เอาไว้นะ ข้อ 2 ช่วยผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน 3. ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ ทั้งทางศาสนาและในประเพณีที่สำคัญ และ 4 แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีในหมู่คณะ มาสรุปลักษณะสำคัญของบทเพลงและดนตรีแต่ละท้องถิ่นนะคะ ภาคเหนือให้เน้นไปที่ความอ่อนช้อยนุ่มนวลนะคะ บทเพลงและการบรรเลงเพลงนะคะ จะเน้นไปที่ความอ่อนช้อยและนุ่มนวล ส่วนภาคกลางนะคะ จะเน้นไปที่ความผ่อนคลาย สนุกสนานรื่นเริง ภาคอีสานก็เช่นกันนะคะ เน้นไปที่ความสนุกสนานและก็เน้นความเรียบง่ายนะ เหมือนกับการดำรงชีวิตของชาวภาคอีสาน และภาคใต้นะคะ ก็เน้นไปที่ความคึกคักเร้าใจนะ ลักษณะของแต่ละภาคก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะที่แตกต่างกันออกไป ค่ะสำหรับวันนี้ก็คุณครูขอจบในเรื่องของบทเพลงและดนตรีท้องถิ่น เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำแบบทดสอบในหนังสือหน้า 47 จากนั้นถ่ายภาพส่งเข้าอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในการเรียนการสอนครั้งหน้า สวัสดีค่ะ